สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4708 DT ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานีน่าค่ะ และผาน 6 นะคะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าตัวนี้เป็นรุ่นขายดีมากๆค่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องกัน สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานค่ะ รถไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะสำหรับ L4708 DT ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 753 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ดอกเต็มค่ะ สภาพสวย นี่ค่ะ ยางหน้ายางหลังดอกเต็มทั้ง 4 เส้นนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าตัวนี้ PTO ใช้งานคือน้อยมากๆนะคะสำหรับ L4708 DT นะคะ มาพร้อมผาน 6 Heavy Plus นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ยางดอกเต็มทั้ง 4 เส้นนะคะสำหรับใครที่อยู่ไกลถ้าไม่สะดวกมาดูรถ ตัวนี้สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้เลยนะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีค่ะ นี่ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 468,000 บาทเท่านั้นค่ะ 468,000 พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลย 0819136451 นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลย